วันนี้คุณดูนะครับมาจากกาญจนบุรีสังขะ เข้ามาผ่านเป็น10ด่านแต่แรงงานต่างด้าวแสนกว่าคนเข้ามาได้ตลอดระยะเวลาหลายปีเข้ามาโดยตลอดแล้ววันนี้นะผบ.ตร.คนใหม่ยังไม่ลงดาบยังไม่เอาตัวเจ้าหน้าที่ที่ต้องรับผิดและไม่ต้องอารุ่มอร่วยอะไรทั้งนั้นคุณต้องรับโทษอย่างเดียวปล่อยปละละเลย แล้วสอบไปว่ามี แบบพิเศษไหมมีใต้โต๊ะไหมลงโทษกันให้เห็นวันนี้คุณเห็นไหมครับว่าจุดกำเนิดของโควิด -19 ตั้งแต่ครั้งแรกในช่วงต้นปีมาจากอะไรมาจากกองทัพจัดชกมวยที่สนามมวยลุมพินีนั่นคือรอบแรกอย่างที่ผมบอกรอบที่สองเอามาอีกสังขละบุรีเข้ามาจากแรงงานต่างด้าวก็คือพม่านั่นเอง ความผิดของใครก็คือทหารกับตำรวจที่อยู่ชายแดน ด่านเป็น10 20ด่านเป็น100ด่านเลยแต่ปล่อยให้เข้ามาตลอดระยะเวลาหลายปีจนมีจำนวนประชากรสะสม เขาเรียกว่าแรงงานเถื่อนแรงงานต่างด้าวสะสมในจังหวัดสมุทรสาครถึง 170,000 กว่าคน ไม่นับรวมจังหวัดอื่นที่แรงงานต่างด้าวแพร่กระจายหรือนะเดินทางไปทำงานในทั่วทุกจังหวัดทั้งประเทศ วันนี้ผ่านเข้ามาผบ.ตร.ลงโทษบ้างหรือยังยัง พอยังมันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ คุณดูตั้งแต่สนามมวยลุมพินีครั้งแรกคุณดูลงโทษใครไปบ้าง อันนั้นสนามมวยลุมพินีเป็นจุดกำเนิดโควิดครั้งแรกในช่วงปลายปีต้นปีที่แล้ว ไม่มีเลยนะครับที่จะลงทันใครถึงขั้นสูงสุดหรืออะไรเพราะว่าในครั้งแรกมีผู้เสียชีวิตจากโควิดมีผู้ติดเชื้อมากมาย ก็ยังไม่มีการลงโทษให้เป็นที่ประจักษ์ต่อประชาชนชาวไทยทั้งประเทศเอาวันนี้เอาอีก ด่านสังขละตำรวจ นะตะเวนชายแดนทหาร นะคุณดูสิครับลงโทษใครให้เห็นกันจะเปิดหน้ากันให้เห็นชัดๆไหม ไม่มีครับผบ.ตร.คนใหม่ไม่ได้เรื่องฮะทำงานแบบเช้าชามเย็นชามทำงานแต่ว่านี่พวกกูนะกูต้องดูแลนะกูต้องดูแลผลประโยชน์ของพวกพ้องกูกูขึ้นมาเป็นผบ.ตร.กูต้องดูแลให้หมดนะจะฟันลูกน้องเองก็ไม่ใช่อันนั้นพวกเดียวกันอย่างนี้แหละครับ สุดท้ายนี่เข้ามาบุวิกว่าแล้วยังเอาผิดตำรวจหรือทหารที่อยู่ตรงด่านไม่ได้เลย ซึ่งผมเน้นย้ำไปที่ใคร อะไรนะ ผู้บัญชาการ ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ต้องโดนหนักๆคนนี้ ถึงบัดนี้นะครับผบ.ตร.ยังไม่ลงดาบไปเลย โอเคไม่เป็นไรเข้ามา1,000 คน800 คนเพิ่มวันละ100 200เพราะเป็นโควิดสายพันธุ์ใหม่ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน นะเพิ่มเข้ามาเยอะขนาดไหน ก็ไม่ว่ากัน นะครับไม่ว่ากันเอาสุดท้ายวันนี้เป็นความหละหลวมของตำรวจอีกโน่นระยอง เปิดบ่อนกันโอ้โหโจงครึ่ม จนทำให้มีผู้ติดเชื้อไป20กว่าคน แล้ว9 สเต็ปไปนะ 30-40 ผมไม่รู้ อันนั้นต้องมาตรวจเชื้อกันอีกทีนึงตรวจหาเชื้อกันอีกทีนึงแต่บ่อนเนี่ยมันไปโผล่ที่ระยองใครเป็นคนต้องรับผิดชอบครับพี่น้องก็คือเจ้าหน้าที่รัฐ เอ้าสุดท้ายโควิด นะมันแพร่กระจายเพราะใครเพราะประชาชนหรือเปล่าไม่ใช่เพราะใครเพราะเจ้าหน้าที่รัฐ แล้วทำไมเจ้าหน้าที่รัฐทำไมต้องมารับผิดชอบในการ กระจายหรือการแพร่เชื้อของโควิดก็ความหละหลวมในการทำงานการมีแบบ วิธีพิเศษเข้ามา พิเศษจัดตั้งบ่อนได้ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน จัดชุมนุมเกิน5 คนไม่ได้ ไปประท้วงที่ สนามหลวงก็ไม่ได้ ไปจัดชุมนุมที่ไหนเกิน5 คนประท้วงรัฐบาลไม่ได้แต่ตั้งบ่อนกันเป็นร้อยที่จังหวัดระยองผู้ติดเชื้อบานตะไทย สุดท้ายไม่รู้วันนี้ระยองจะล็อกดาวน์หรือเปล่า อันนี้คือความหละหลวมของตำรวจเพราะเป็นความอ่อนแอของผบ.ตร.คนปัจจุบัน คุณดูสิประชาชนให้โอกาสสัปดาห์กว่าๆว่าจะเอาคนมาลงโทษไอ้พวกที่รับใต้โต๊ะไอ้พิเศษทั้งหลายไอ้10 กว่าด่าน20 กว่าด่านกว่าแรงงานต่างด้าวจะทะลุมาที่ไทยได้เนี่ยไอ้พวกนี้ต้องรับผิดชอบหมดแต่ผบ.ตร.ไม่เด็ดขาดผบ.ตร.อ่อนแอ คุณดูสิครับเจ้าหน้าที่รัฐมีอำนาจสูงสุดแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย เป็นเจ้าหน้าที่รัฐแต่เป็นโจรเสียเองหรือเปล่า กลายเป็นโจรเสียเองหรือเปล่า ถูกไหม เป็นโจรก็คือ ก็ทำเยี่ยงโจร หากินหาเศษหาเลอจากแรงงานต่างด้าว หาเศษหาเลอจากผู้มีอิทธิพลในจังหวัดระยอง สามารถทำให้เปิดบ่อนได้จนมีผู้ติดเชื้อบานตะไทย อันนี้ล้วนแล้วแต่ความเป็นความบกพร่องของเจ้าหน้าที่รัฐทั้งนั้นเลยอ่ะ ทั้งทหารและตำรวจอ่ะ ทีนี้ย้อนกลับมา นิดย้อนกลับมาตำรวจอยู่ในความดูแลของใคร ประยุทธ์จันทร์โอชาเอาชิปแล้วพี่ประยุทธ์เราพี่ตู่เราปีใหม่นี่งานเข้าไม่ได้หยุด มีกระแสกันต่างๆนานาครับพี่น้องนะ เขาบอกอะไรนะมีข่าวจริงหรือเปล่าข้าราชการตำรวจจะโดนไล่ออกมันบอกคือตำรวจนะคุณต่อให้หนักขนาดไหนเนี่ยมันไม่ไล่แต่มันย้ายสุดท้ายพอเรื่องเงียบมันก็ย้ายกลับมาที่เดิม เท่ากับไม่ได้ลงโทษผมถึงบอกวันนี้เนี่ยผบ.ตร.คนใหม่ต้อง ลงดาบ ต้องลงดาบ แล้วลงดาบต้องให้ลงดาบจริงๆไม่ใช่จับย้ายโน่นจับย้ายนี่คุณอย่าลืม คนที่ลักลอบ แรงงานต่างด้าวที่ลักลอบ มาผ่านช่องทางพิเศษ เผลอๆคุณเชื่อผมไหม 170,000 คนเนี่ย เข้ามาเนี่ยไม่ได้มาจากช่องทางพิเศษหรอกเข้ามาจากช่องทางปกตินี่แหละ แต่เข้ามาได้ และเพราะอะไรถึงเข้ามาได้ แล้วใครต้องรับผิดชอบ แล้วผบ.ตร.ทำอะไรอยู่ และผบ.ตร.เป็นลูกน้องใคร แล้วสุดท้ายวันนี้เนี่ยนะครับ คนที่ละหลวมนะไม่ดูแลประชาชนไม่ปกป้องอาณาเขตไม่ตรวจตาอย่างเข้มงวด อ้างว่าประชาชนต้องช่วยกันดูเป็นหูเป็นตา วันนี้คุณจะให้ประชาชนมาเป็นทหารแทนคุณเหรอมาจับปืนแทนคุณใช่ไหม เขาจ้างคุณมาเขาจ่ายภาษีคุณไป ให้คุณไปปกป้องรั้วของชาติ แต่กลับกลายรั้วของชาติวันนี้หันหลังกลับมาแล้วถามประชาชนบอกว่าเฮ้ย ทำไมมึงไม่ช่วยดูล่ะ เฉพาะกูกูจะดูทันไหมอะไรอย่างเงี้ยมันตลกไหมอ่ะ มึงบ้าไปแล้ว แล้วจะพูดกันสม่ำเสมอพูดกันเยอะแยะแรงงานต่างด้าวผ่านมาเนี่ยเข้ามา 170,000 คนผมถามทุกคนและถามที่คนที่ในสังขบุรีกาญจนบุรีสิ ว่า 170,000 คนวันนี้มันเข้ามาเฉพาะเดือนนี้ 170,000 คนเหรอครับ มันไม่ใช่ไง มันเข้ามาทีละหมื่นทีละพันทีละ500ตลอดระยะเวลา 10-20 ปี มันเข้ามาโดยตลอด แล้วใครปล่อยให้เข้า และเข้ามาทางช่องทางพิเศษเหรอเอาดูปากผมเหรอ ผมว่ามันไม่ใช่ มันเข้ามาทางช่องทางปกตินี่แหละ 170,000 คนน่ะใครมันจะไต่ขอบภูเขามาล่ะ 170,000 คนน่ะ เอาผมถามจริงๆไต่แค่มา เดินเลียบๆมาแค่ 4-5 คนก็เห็นกันแล้ว ทหารมันก็มีตา ยกเว้นแบงค์มันปิดตา ถูกไหมนายสั่ง ใช้คำเนี่ยคุณดูปากผมนายสั่ง มองไม่เห็นซะบ้าง นะอะไรมองไม่เห็นซะบ้าง นายสั่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย วงการตำรวจ วงการทหารสกปรกโสมมที่สุดครับ มีกระบวนการ แสวงหาผลประโยชน์ผมไม่ได้บอกว่าตำรวจทั้งหมดตำรวจดีมีเยอะนะ ใครจะมาด่าผมด่ามาได้เลยทหารดีมีเยอะนะแต่ตำรวจดีทหารดีกลับไม่มีอำนาจไง แต่ทหารชั่ว นะตำรวจเลวกลับมีอำนาจไง คุณเชื่อไหมวันนี้มีการส่งสวยเดือนหนึ่งเท่าไหร่ ในแต่ละด่านนะ ในแต่ละด่านนะที่เราบอกว่าแป๊ะเจี๊ยแป๊ะเจี๊ยเงินพิเศษเงินใต้โต๊ะมันมีเสมอแต่วันนี้ คุณบอกว่าคุณสุจริตมากเลยคุณเที่ยงธรรมคุณให้ความยุติธรรมใช่ไหมผบ.ตร.คนใหม่ วันนี้เนี่ยเอาเข้าพอเจอเข้ากับลูกน้องตัวเองคุณกลับไม่จัดการ คุณบอกนะเพราะว่ากระแสโซเชียลมันกดดันบอกจะลงโทษตำรวจนั้นตำรวจนี้คุณเปิดหน้าให้ชัดสิคุณลงโทษใครอย่างน้อยเนี่ยผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองคุณต้องปลดแล้ว ไม่ใช่ย้าย แล้วในส่วนของตำรวจที่มียศนะลดหลั่นกันไปเอาโทษเลย ว่ากันมาเปิดหน้ากันให้ชัดไม่ใช่มาหมกเม็ดกันลงโทษอย่างนี้ วันนี้เพราะคุณทำงานแบบนี้คุณด้อยความสามารถแบบนี้ โควิดเลยดีดไปที่ระยองอีก20กว่าคนติดในบ่อนการพนันเพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกที่ระยอง ทหาร ไหนบอกดูแลกันเข้มแข็ง ฮะ ปล่อยให้มีการเปิดบ่อนได้ยังไง ประเด็นคือบ่อนเนี่ยมันเป็นแหล่งแพร่เชื้อ เอาทุกอย่างเอาทุกสิ่งเอากฎหมายทุกข้อมานะฮะ มาจำกัดกลุ่มผู้ชุมนุมว่าอย่าให้เกิน5คนแต่คุณดูที่เจ้าหน้าที่บ้านเมืองทำงานกันยังไง เอาจริงไม่จริงแล้ว ถูกไหม วันนี้คดีของคุณคุณมีคดีคุณติดคดีอะไรก็แล้วแต่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บคุยกันข้างล่างสน.อย่าให้ขึ้นไปถึงบนสน.ยัดเงินกันก่อนอ่ะคุณหลุดพ้นไปอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนี้กันแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้ มันไม่เฉพาะเป็นแค่เดี๋ยวนี้มันเป็นมานานแล้ว แล้วประชาชนเนี่ยจะต้องพึ่งใครอ่ะวันนี้ ประชาชนพึ่งตำรวจได้ไหมไม่ได้ ไอ้พึ่งมันเดี๋ยวมันก็โยนขี้ใส่เราอีก พึ่งทหารได้ไหมก็ไม่ได้เดี๋ยวทหารมันก็โยนขี้ใส่เราอีกแล้วทหารนี่พวกใครเอาก็พวกประยุทธ์พวกลุงตู่เอาแล้วตำรวจใครคุม เอาก็ลุงตู่สิคุมเอาสุดท้ายโดนทั้งขึ้นทั้งล่อง ลุงตู่เนี่ย ถามว่าวันนี้เนี่ย ลุงตู่ในฐานะดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เป็นนายของผบ.ตร.คนใหม่เนี่ย คุณรับผิดชอบเหตุการณ์ครั้งนี้ได้ไหม ที่มีผู้ แพร่เชื้อ จากแรงงานต่างด้าวเข้ามาเป็นนับพันคนเนี่ยคุณรับผิดชอบได้ไหมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาถือว่าคุณทำงานบกพร่อง ละหลวมทำงานผิดพลาด คุณต้องรับผิดชอบโดยอะไรโดยการลาออกครับ แต่นี่พลเอกประยุทธ์โดนกี่น้ำต่อกี่น้ำคดีต่อกี่คดี ไม่เคยออกมานะ แหงนอกรับในฐานะเป็นชายชาติทหารว่าผม ยอมรับความผิด ยอมรับลาออกเลยไม่เคยมีฮะ ไม่เคยเห็นหน้าด้านหน้าทนหลุดไปลุ่มกี่คดีลอดช่องไปลอดช่อง แล้วลอดช่องเล่าไม่รู้กี่คดีต่อกี่คดีพลเอกประยุทธ์ก็หลุดหมด หลุดเกลี้ยง ทั้งคดีแต่ละคดีเนี่ยนะฮะ นะโดนตัดสินกันมาแบบกังขาประชาชนทั้งประเทศ เอา มันโดนอย่างนี้ มันต้องหลุดแน่เอาสุดท้าย พ้นผิดมันโดนอย่างนี้เอามันหลุดแน่สุดท้ายพ้นผิด ดูทีครับ แล้ววันนี้ประชาชนตัวดำๆเนี่ยตาดำๆไม่ใช่ตัวดำๆจะหันไปพึ่งใครล่ะครับ เพราะวันนี้ทหารก็ซัดมาที่ประชาชนตำรวจก็ซัดมาที่ประชาชนแล้วคุณฟังผมนะ นี่มีการเปิดบ่อนที่ระยองนะแบบผิดกฎหมาย แล้วต่อไปโควิด -19 จะแพร่ตามบ่อนพวกนี้ ที่ผ่านมาพี่น้องยังจำได้ไหมบ่อนใจกลางกรุงเทพมหานครที่เปิด ยิงกันตายขนาดนั้นยังเอาผิดใครไม่ได้ สุดท้าย นะเข้าไปถึงสถานที่เกิดเหตุกล้องวงจรปิดทุกตัวโดนถอดหมดทุกตัว โดยตำรวจไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไม่รู้เลยว่าใจกลางกรุงเทพมหานครเนี่ยมีบ่อน เอาพอมาวันนี้บ่อนเกิดที่ระยองก็บอกว่าที่ระยองเนี่ยไม่เคยรู้เลยว่าที่นี่มีบ่อน แล้วสุดท้ายก็มีผู้ติดเชื้อ20กว่าคนก็ไม่รู้เลยไม่เคยรู้มาก่อนว่าที่ระยองจุดนี้มีบ่อนโอ้โห พี่น้องครับ คุณเชื่อหรือไม่ว่าเขาไม่รู้พี่น้องครับ คุณเชื่อหรือไม่ว่าที่กรุงเทพเนี่ยที่บ่อนทลายบ่อนที่ยิงกันตายคุณเชื่อหรือไม่ว่าตำรวจไม่รู้ โอเคถ้าคุณไม่เชื่อ แล้วปัจจุบันนี้มีการลงโทษตำรวจแบบเปิดหน้าชัดไหมว่าลงโทษใครนะ ให้ออกจากราชการอย่างโน้นอย่างนี้ลงโทษจากผบ.ตร.คนใหม่มีมั่งไหม ถ้าไม่มี วันนี้แหละครับเราอยู่กันในสังคมไทยแบบนี้แหละครับ แบบที่เห็นแหละฮะอันนี้คือชีวิตจริง เพราะฉะนั้นวันนี้ เราหวังพึ่งตำรวจ ซึ่งเป็นคนที่กุมกฎหมายอยู่ในมือ คอยควบคุมประชาชนทั้งหมดพึ่งได้เหรอครับ เพราะตำรวจก็คือโจร โจรก็คือตำรวจ ทหารก็ทำตัวเหมือนเยี่ยงโจร โจรก็คือทหารเอาและสุดท้าย แล้วมันมีความชอบธรรมตรงไหนที่จะเอามือกำกฎหมายไว้และใช้กับประชาชน ฮะ ถูกไหม คุณเหมือนโจรน่ะแล้วคุณเอามือของคุณน่ะกำกฎหมายแล้วมาใช้กับประชาชนน่ะคุณเลือกปฏิบัติคุณเลือกทำได้อ่ะ แล้ววันนี้จะให้ประชาชนศรัทธาคุณได้ยังไงอ่ะในเมื่อคุณน่ะก็เหมือนโจรไม่ปานน่ะ เอาจริงไม่จริงอ่ะ คุณบอกว่าคุณไม่ได้เหมือนโจรแต่เพียงแต่ว่าคุณหละหลวมก็นั่นแหละความหละหลวมคุณนั่นแหละอาจจะสมรู้ร่วมคิดหรือร่วมไม้ร่วมมือกันใครจะไปรู้แต่สุดท้ายเนี่ยเป็นปี ให้เล็ดลอดผ่านด่านมาเป็นหลายปีให้เล็ดลอดผ่านด่านมาคุณคิดว่าคุณเป็นโจรหรือคุณเป็นตำรวจล่ะคุณเป็นทหารหรือคุณเป็นโจรล่ะอ่ะผมถามเท่านี้ ผมถามเท่านี้ แล้ววันนี้ถ้าคนพวกนี้ที่อ้างตัวเองว่าเป็นตำรวจ ที่อ้างตัวเองว่าเป็นทหาร แต่กลับกลายมีพฤติกรรมอย่างเนี้ย แล้วดันนะ มีอำนาจกฎหมายอยู่ในมือที่จะจัดการกับประชาชนใครก็ได้ ขอให้มีกลิ่นเถอะขอให้มีความผิดนิดๆหน่อยๆแล้วจะขยายแผลให้หมด แล้วคุณคิดว่ามันควรมีไหมทหารแบบเนี้ย แล้วคุณคิดว่ามันควรมีไหมตำรวจแบบเนี้ย ที่จะต้องมากุมกฎหมายมีกฎหมายอยู่ในมือพอเจอหน้าเราแล้วกฎนั่นคุณทำผิดกฎนี้คุณทำผิดกฎนี้นะที่ประเทศมันจะชิบหาย การแพร่เชื้อของโควิด -19 มาในระลอกที่2ตอนนี้เพราะใคร ก็เพราะ นะประโยชน์ เพราะผลประโยชน์ เพราะรับเงินพิเศษถึงทะลุมาได้ถึง 10-20 ด่าน ตรงชายแดนสังขละบุรี และตลอดตะเข็บแนวชายแดนจังหวัดเชียงรายก็ว่ากันไป เอาแล้วล่ะครับ วันนี้เวลามันลิงก์ตำรวจมันลิงก์กันทั่วประเทศมันทำงานเหมือนกันหมดเลยอ่ะ มันเหมือนมันนัดกันทำงานอ่ะว่ามึงต้องทำงานแบบนี้นะมึงอยู่ที่ด่านมึงต้องมีพฤติกรรมและสันดานแบบนี้นะมึงอยู่ที่ด่านนี้นะถ้ามึงไม่มีพฤติกรรมและสันดานแบบนี้นะ มึงอยู่ที่ด่านไม่ได้มึงเป็นแกะดำ ที่เชียงรายมึงอยู่ด่านใช่ไหมมึงเป็นตำรวจตม.ใช่ไหมมึงเป็นทหารใช่ไหมมึงต้องมีสันดานแบบนี้นะถ้ามึงไม่มีสันดานแบบนี้มึงอยู่ด่านนี้ไม่ได้มึงเป็นแกะดำนี่แหละครับ นี่แหละครับ นี่แหละฮะแล้วสุดท้ายเนี่ยจะมีตำรวจไว้ทำไมเพราะตำรวจก็คือโจรโจรก็คือตำรวจ เอาจริงไม่จริง เพราะฉะนั้นวันนี้ความเลื่อมใสความศรัทธาหรือนะการที่เราจะไปเชื่อฟังเนี่ยของประชาชนเนี่ยที่เขารู้กฎหมายเนี่ยเขาก็แทบที่จะไม่เชื่อแล้วเขาแทบที่จะไม่เชื่อไอ้กฎหมายห่วยๆตรงนี้แล้วถูกไหม นะครับ